โอเคครับ สรุปศึก Raw นะครับประจำวันที่ สี่ บ้านเราหรือ สาม กุมภาพันธ์บ้านเขานะครับ เปิดมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของ เจอูโซนะพี่ยีดนะครับยีดห้าท่ายีด the ยีด the อะไรก็แล้วแต่ออกมาขอบคุณแฟนๆนะครับ ซึ่งกว่าจะได้พูดขอบคุณใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แกแกยีดรัวๆเป็นครึ่งเกือบสิบห้าเออประมาณสิบห้านาทีอะประมาณนั้นอะคือยังไม่ได้พูดแล้วก็ยีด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 กันโอ้โหถึงขนาดที่ว่าอยู่บนเวทียืนค้างสักพัก ไม่ไหวเว้ยยีดต่อยีดต่อคือต้องยอมรับว่ากระแสแม้ว่าจะโดนวิจารณ์หนักมากใน Rumble แต่ยังไงคนมันก็ยีดสู้กับแกนะครับ วันนี้ยีดกันเต็มที่ในที่คลิฟแลนด์นะครับ หลักๆเนี่ยเจแกก็บอกนะว่าขอบคุณตื้นตันจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับ เนื่องด้วยปล้ำมาแล้ว สิบห้า ปี อยากจะมีชีวิตที่ดี ก็ปล้ำ tag team กับพี่ชาย ฝาแฝดเพื่อสืบสานตำนาน legacy ของตัวเอง แล้วก็ทำมันได้ ต่อมาก็มาที่ช่วงโควิด ระบาดก็ไปอยู่ใต้อานัตของมหาเทพ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เจ๋งมากนะครับ จนตอนเนี้ยก็กลัวไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่าจะปล้ำเดี่ยวรอดไหมนะฮะไม่มีสิ่งนั้น ผมไม่มีสิ่งนั้น แต่เมื่อผมมาที่นี่ วันนี้นะตอนนี้ผมมีสิ่งนั้นแล้วอ่านะฮะก็แฟนๆก็ตะโกน you deserve it จนพี่พี่เจเราร้องไห้นะร้องไห้เลยนะครับร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำงานหนักมากทำงานหนักจริงๆนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ง่ายๆเลย ไม่มีแฟนๆ ไม่มีพวกคุณ ก็ไม่มีผมในวันนี้ <laughs> ร้องไห้ ร้องไห้ครับโอ้โหบีบน้ำตามากว่าจะบีบได้แล้วแทบตายนะฮะและผมจะไป WrestleMania นะครับ นั่นแหละคือผมอูสนะครับ พูดเสร็จปุ๊บ มาทันทีครับกุนเทอร์ครับ กุนเทอร์ก็พูดง่ายรำคาญนะฮะรำคาญการยีดนะฮะกุนเทอร์ก็เลยมา กุนเทอร์ก็มาด่าเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมหาอ่านี่ กุนเทอร์มาปุ๊บกุนเทอร์พูดเลยครับว่า กูผิดหวังในตัวมึงจริงนะมึงเป็นคนชนะ กูผิดหวัง เพราะอะไร เพราะกูเจอมึงกับมันเพราะกูกูเจอมึงมาหลายรอบแล้ว แล้วกูก็ชนะมึงนะ การชนะมึงเนี่ยไม่ได้ช่วยสร้างเกียรติประวัติอะไรให้กูเลย แทนที่จะเป็นพังเป็นซีน่าหรือเป็นใครก็ได้ ให้มันได้จารึกในเกียรติประวัติของการรักษาแชมป์กู ปรากฏเป็นมึงอีกแล้ว ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดังนั้นกูขอปฏิเสธแชมป์จากมึง กูไม่อยากจะชิงกับไม่อยากให้มึงชิงแล้วกูกูเบื่อ ผลก็เหมือนเดิมนะ แต่ถ้ามึงดึงดัน จะขอชิงแชมป์กับกู กูบอกเลยว่า ทุกๆอาทิตย์ ก่อนศึกแมเนีย มันจะเป็นนรกของมึง และพอถึงศึกแมเนีย กูจะจัดการกับมึงให้เหมือนหมาขี้เรื้อนหมาเน่า เอาให้เละ ดังนั้นแล้วเนี่ย มึง มีอีกทางเลือกหนึ่งนะ นั่นคือไปเอาอีกแชมป์หนึ่งซะไม่ต้องเจอกู นะ ดีกว่านะ อะไรอย่างนี้ เอาไงมึงว่าไง เจก็เลยบอกว่ากูกูกูเหนื่อยแล้วกูเบื่อ กูเบื่อที่ต้องโดนด่า กูเบื่อที่มีคนบอกว่ากูเป็นแค่ไอ้ tag team man กูเบื่อที่มีแต่คนบอกว่ากูไม่คู่ควรกับการได้ไป เป็นผู้ชนะใน Rumble เอาอย่างนี้ดีกว่า เสาร์เนี้ยใน SmackDown เนี่ย หรือศุกร์เนี่ยบ้านบ้านเขานะกูจะไปคุยกับโคดี้ นะ และไม่ว่ายังไงก็ตาม ใน WrestleMania กูจะเดินเข้าไปในฐานะของผู้ชนะ Rumble แล้วกูจะเดินออกมาในฐานะของแชมป์โลก ไม่ว่ากูจะเจอกับใครก็ตามนี่ครับ ก็ประมาณนี้กับ กับ segment แรกนะก็แน่นอนนะครับว่า ยังไม่เลือกนะ แม้ว่าหลัง Rumble เนี่ย เจจะพูดเลยว่าอยากเจอกุนเทอร์นะ แต่ณตอนนี้คือยังไม่เลือกนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังไม่เลือก มาที่คู่แรกกันเลยดีกว่า พูดมาพูดกันมาเยอะแล้ว คู่แรกเป็นไกเซอร์เจอกับทางด้านของเพนต้า ซึ่งไกเซอร์ก็แพ้ไปโดนเพนต้า Driver ไป แต่ว่า ตอนจบเนี่ยเพนต้าเนี่ย โดนดึงความสนใจโดยพีทดันนะครับ แล้วก็โดนไกเซอร์ลอบทำร้าย ก็ดูทรงแล้วเพนต้าเจอไกเซอร์และพีทดันเนี่ยน่าจะเป็นศึกในอนาคตที่จะถึงเร็วๆนี้ นะฮะแต่ว่าเอาจริงคู่แรกไม่ค่อยมีอะไรมาก แม้ว่าเพนต้าจะปล้ำแต่ก็นั่นแหละมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ต่อมาครับก็เป็นคุณแม่ฮะแม่มานะครับ หลบไปแม่จะเดินนะฮะชาร์ลอตแฟลร์ออกมานะครับ ออกมาปรากฏตัวครับ แล้วก็แน่นอนว่าเสียงโห่ มีให้เธอเหมือนกันกับมีมีให้เธอเช่นกันนะฮะเสียงโห่มีกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ หลักๆนะชาร์ลอตก็บอกว่านี่เป็น อ่า นี่ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ยากมากสำหรับเธอ เพราะเธอบาดเจ็บหนักทั้งปีนะ เอ ซี แอล ไม่ใช่แค่ เอ ซี แอล อะเอ็นไขว้หน้าไขว้หลังขาดคู่เลยนะจังหวะโดดลงมาผิด ลงมาผิดนะนะจังหวะผิดทุกอย่างนะผมจำไม่ได้แล้ว ทำให้เธออะห่างหายไปจากเวทีเนี่ย นานเป็นหนึ่งปีนะฮะและที่สำคัญคือเธอหย่าด้วยนะตกตกใจมากนะเพิ่งแต่งงานมาได้สองปีหย่าเลยนะครับ อันดราเด้นะครับหย่าแล้วเรียบร้อยแล้วตกใจเหมือนกันนะนี่เป็นการหย่าครั้งที่สามในชีวิตของชาร์ลอตแล้วนะครับ ต่อมาก็คือเธอก็บอกว่า เออแน่นอนว่าตอนนี้ใครจะโห่เธอก็โห่ไปเพราะยังไงก็ตามเธอจะโอบรับโอบรับความโห่นี้ไว้เพราะเธอรักทุกคนค่ะชาร์ลอตบอกแบบนี้แล้วก็ แน่นอนว่าเธอเป็นผู้ชนะใน Rumble นั่นคือการพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าเธอคือนักมวยปล้ำหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของสมาคม และสักพักเรียริปลีย์ก็ออกมาครับ ก็ออกมาแสดงความยินดีแล้วบอกว่า ฉันเคารพเธอชาร์ลอต อยากให้เธอเลือกฉัน เพราะฉันจะได้ชนะเธออีกในเรสเซิลเมเนียยังไงล่ะ ชาร์ลอตก็แบบใจเย็นเด็กน้อย คือ เท่าที่จำได้เนี่ย ครั้งแรกที่เจอกันในเมเนียเนี่ย ฉันชนะเธอนะ ดังนั้นแล้วขอไปสร้างแรงบันดาลใจก่อน มาเจอแชมป์อย่างเธอก่อน เดี๋ยวจะไป เอ็น เอ็กซ์ ที ไปเจอแชมป์อย่างจูเลียด้วย แล้วเดี๋ยวจะไป SmackDown ไปเจอยายทิฟฟี่ด้วย ขอสร้างแรงบันดาลใจในการพบปะ สังสรรค์กับเด็กๆก่อนนะ และเจ๊จะเลือกเองว่าเจ๊จะเอาใคร นะครับ ซึ่ง เจ๊ก็เลยบอกว่า แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม สำหรับเจ๊แล้ว เรียริปลีย์ ก็ยังคงเป็นเด็กน้อยเสมอ ในสายตาของชาร์ลอต ซึ่งเรียริปลีย์เนี่ยเธอแก้ตัวว่าตอนที่เธอแพ้ชาร์ลอตในการเจอกันครั้งแรกที่แมเนียเนี่ย มันเป็นเพราะว่า ตอนนั้นเธอยังเด็ก ชาร์ลอตก็เลยย้อนคืนกลับไปว่า ณตอนนี้มึงก็เป็นเด็กเช่นกันในสายตาเจ๊ เรียก็เลยโกรธนะฮะก็เลยขึ้นบอกนี่เธอไม่ให้ความเคารพฉันเลยนี่หว่า ชาร์ลอต เอาเป็นว่า ขอให้เลือกฉันก็แล้วกันได้โปรดเลือกฉันด้วย เพราะฉันจะได้สั่งสอนการเคารพฝังเข้าไปในหัวเธอเองนี่ว่าประมาณนี้กับ เรื่องราวระหว่างลีอาริปลีย์และก็ชาร์ลอตแฟลร์นะครับ ตัดกลับมาในหลังฉากเนี่ยก็เป็นอีโยสกายเนี่ยกำลังวอร์มเพราะว่ามีโปรแกรมจะต้องปล้ำ คัดเลือกไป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 สู้กันใน อี ซี นะ Elimination Chamber เจอกับลิฟมอร์แกนก็วอร์มกันอยู่แล้วก็ สักพักหนึ่งเลียริปลีย์ก็เดินมาเจอกับ อีโยก็คุยเล่นกันแล้วก็โยก็บอกว่า ไม่แน่นะโยอาจจะได้เจอกับ เลียก็ได้ เลียก็บอกโชคดีแล้วกันอะไรอย่างงี้สักพักทั้งคู่นะโดนทั้งลาเควลกับลิฟมอร์แกนเล่นงานนะครับบาดเจ็บนะฮะก็เลย เป็นการปูเนื้อเรื่องเพื่อไปยังศึก ที่ที่จะถึงนี้ นะฮะต่อมาก็เป็น New Day นะครับในเพลงใหม่นะเพลงใหม่ New Day เอาชนะ แอล ดับเบิลยู โอ ไปได้โดยมีการ ช่วยเหลือเบาๆจากพี่แสงนะครับพี่แสงมาโผล่มาทำให้ อ่า ทั้งดากอนลีแล้วก็เรมิสเตริโอเนี่ยเสียสมาธิที่สำคัญคือมันไปดึงขาเรมิสเตริโอทำให้เรมิ ทำให้เรมิสเตริโอเนี่ยเสียจังหวะพอขึ้นมาก็เลยโดน Trouble in Paradise จับกดนับสามไป ทีนี้มาที่คู่ของ อ่า เรียริปลี่ไม่ใช่ผู้ผิด อีโยสกายเจอกับลิฟมอร์แกนแมตช์สนุกนะครับกำลังลุ้นเลยกำลังสนุกเลย สู้ไปสู้มาแบบพลิกไปพลิกมาแบบ เรียกได้ว่า ยังไม่เห็นเลยว่าใครจะเป็นคนใครจะเป็นผู้ชนะใครเป็นต่ออะไรยังไงแต่สุดท้ายลาเควมาป่วนแมตช์จนเรียริปลี่มาช่วย พอมาช่วยปุ๊บเนี่ยอัดไปอัดมาลิฟมอร์แกนดึงผมเรียริปลี่เรียริปลี่เลยไปต่อยลิฟมอร์แกนเข้ากรรมการเห็นปุ๊บเลยถือว่า เรียริปลี่เข้ามาช่วยเหลืออีโยสกาย ทำให้ อีโยสกายต้องแพ้ฟาวไปเรียทางด้านของลิฟมอร์แกนเลยได้เข้ารอบไปปล้ำใน อี ซี ต่อเลย <laughs> ก็ จบแบบนี้เพราะว่าเพื่อจะปูไปให้มีความขัดแย้งกันระหว่าง เรียริปลีย์แล้วก็อีโยสกายเพราะว่าสองคนเริ่มเถียงกันแล้วอีโยงอนมาทำมาช่วยย่อมาโยโยไม่ มาทำงี้กับโยได้ยังไงโยกำลังป้าดีๆอยู่ส่วน เรียริปลีย์ก็บอก ฉันไม่ได้จำนั้นนั่นฉันแค่จะมาช่วยเธอแต่ไม่คิดว่าจะทำให้เธอแพ้อะไรอย่างนี้แต่ว่า ย่อย่องอแล้วย่อกาบ้าอ่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นว่าเป็นการปูผมว่านะดีไม่ดีเนี่ย เราอาจจะได้เห็นเรียริปลีย์เจอกับอีโยสกายก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะมี Last Chance Qualify อีกครั้งหนึ่งอ่ะอีโยอาจจะได้เป็น Last Chance แล้วก็อาจจะเป็นผู้ชนะใน Elimination Chamber ก็เป็นได้สำหรับอีโยสกายนะครับ นะครับต่อมาครับก็ มาดู Life Coach กัน เซธโรลลินครับมาในชุดแวนเฮลซิงนะครับ ชุดบ้าอะไรไม่รู้นะฮะเป็นคาวบอยซะอย่างนั้นนะฮะ ออกมาพูดในศึก Raw นะครับ แน่นอนว่าเขาออกมาพูดเนี่ยเขาด่า เขาบอกเลยว่า เขายินดีกับเจอูโซด้วย ที่ชนะศึก Royal Rumble แม้ว่าเขาจะเจ็บใจเล็กๆก็ตาม แต่แม้ว่าเขาจะไม่ได้ชนะใน Rumble เนี่ย แต่ไม่เป็นไรสิ่งที่เขาสะใจกว่าก็คือ เขาได้เห็นไอ้ฝันของไอ้พังหลุดลอยออกไปเพราะโดน พี่แสงเอาออกนะสะใจตรงนี้แหละโดนพี่แสงเอาออกส่วนโรมันเรนก็ตกรอบไปในศึก Rumble เช่นกันและไม่ได้ไปแมเนียแน่นอนนะครับเพราะว่าฉันเนี่ยจัดการ อัดมันให้แหลกคือแหลกคือจนมันไม่สามารถที่จะ ปล้ำได้แน่ๆในช่วงในช่วงระยะเวลานี้ แน่นอนว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยไม่ได้บอกความจริงฉันเลยจะบอกความจริงให้ว่าฉันเป็นคนเล่นงานไอ้โรมันเรนเองและฉันมั่นใจว่ามันจะหายไม่ทันแมเนียอย่างแน่นอนนะครับ เซตบอกแบบนั้นแล้วเขาก็กลับมาพูดถึงเรื่องของเขากันบ้างเขายังมีตั๋วใบสุดท้ายอยู่นั่นก็คือ Elimination Chamber ซึ่งเขาต้องโฟกัสและอาทิตย์หน้าเขาจะต้องเจอกับ ตลกอัจฉริยะ ฟินแบลเลอร์ แต่ณตอนเนี้ย เพื่อนของเขาเนี่ยแซมมี่เซนเนี่ย กำลังจะมีโอกาสเจอกับพี่จับ ซี เอ็ม Punk ดังนั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แซมมี่มึงออกมา แล้วว่าแล้วพอแซมมี่ออกมาปุ๊บเซธโรลลินก็สวมวิญญาณเป็น life coach นะครับบอกเลยว่า ฉันก็รู้ว่าแกเองก็เกลียด ไอ้พังไม่ต่างจากฉัน นะ แม้ว่าที่ผ่านมามึงจะมีการถีบหน้าผิดอะไรก็แล้วแต่จะไม่เป็นไร ครั้งนี้ขอบอกเลย กูอยากจะให้มึงทำลายความฝันในการไป WrestleMania ของไอ้พังให้ได้ นะแซมมี่ ไอ้พังมันพูดว่าแกมันไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับมันเนี่ยมันพูดถูกแล้วเพราะอะไรเพราะแกอยู่เหนือไปกว่ามันเยอะแกคือคู่เอก WrestleMania นะดังนั้นแล้วเนี่ยจงดับฝันของไอ้พังซะ ดับฝันของมันซะเพื่อน ทำลายซะทำลายมันซะนะ นะแกต้องทำเพื่อตัวเองบ้างแกดีแกดีพอ ดีพอที่ชนะไอ้พังได้ จงดับฝันของไอ้พังซะ ไลฟ์โค้ชเซตได้พูดไปอย่างนั้นแล้วเขาก็เดินจากไปสวนกับ ซี เอ็ม พังพอดีแล้วก็มีปะทะกันเล็กน้อยเบาๆนะไม่มีอะไรมาก จนแน่นอนว่า พัง มีคนมีคนมาแยกด้วยเขาก็เลยกลายว่าพังเนี่ยเดินมา สู้คู่เอกกับทางด้านของแซมมี่เซน เป็นคู่เอกนะ ผลก็คือแซมมี่เซนกับ ซี เอ็ม พังปล้ำสนุกนะครับรอบนี้พี่พังไม่ค่อยหอบนะพี่พังพละกำลังดีขึ้นนะแล้วก็ปล้ำกันมีการแก้ท่านู่นนั่นนี่เออถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกดีลุ้นกันระทึกเลยสุดท้ายเนี่ยเป็น ทางด้านของแซมมี่เซนเนี่ยกำลังจะใส่ Helluva Kick แต่วิ่งมาถีบเนี่ยเจอพี่พังเราจับแบกแล้ว จี ที เอส นับสามชนะเลย ก็เลยกลายว่าพี่พังเรานะครับก็ได้เข้ารอบ Elimination Chamber เป็นคนที่สองต่อจาก ซี อ่าต่อจากจอห์นซีนาถามว่าจอห์นซีนาไปชนะใคร จอห์นซีนามีตั๋วช้างครับทุกคนเพราะว่าเขาพูดประกาศไว้ ตอนหลังจากจบ Rumble ว่าเขา เนี่ยเนี่ยรูปเนี้ยเห็นป่ะ รูปเนี้ยจะเห็นได้ชัดว่าเขาเขาจอห์นซีนาเข้าเป็นคนแรกเลยนะครับยังไม่ได้ปล้ำเลยแต่เข้าเป็นคนแรก เนื่องด้วยเขาแพ้ใน Rumble และเขาจะไม่ยอมแพ้ดังนั้นเขามีอีกทางหนึ่งก็คือเขาจะต้องไปใน WrestleMania ด้วยตั๋วของ Elimination Chamber ให้ได้ผมก็งงๆนะว่าแล้วซีน่าไม่ต้องปล้ำหรือว่าแล้วได้ตั๋วช้างมาก่อนเลยแล้วก็ประมาณนี้นั่นเท่ากับว่าคนเข้ารอบผู้ชายเนี่ย เข้าไปแล้วสองนะจากหกคนก็ต้องดูกันว่า อีกหกอีกสี่คนที่เหลือเนี่ยจะเป็นใครบ้างซึ่งอาทิตย์หน้าก็คือเซธโรลลิน ปล้ำกับ อ่าฟินแบลเลอร์แล้วก็ อ่าโลแกนพอลจะปล้ำกับทางด้านของเลมิสเซริโอด้วยอ่าประมาณนี้ นึกว่าจบแล้วนะเพราะว่าอ่ะแซมมี่เซนก็แพ้ไปแล้วซีเอ็มพังก็ลุกขึ้นมาจับมือกับแซมมี่เซนแล้วเป็นการขอบคุณ ผมก็นึกว่าจบแล้วปรากฏ ไม่จบเว้ยเพราะอะไร เค โอ ออกมาครับ ออกมาเล่นงานแซมมี่เซนด้วย package piledriver อาจจะแค้นใจที่มึงมาดูกูแต่มึงไม่ช่วยกูเลยในแมตช์ไต่บันได <laughs> อาจจะเคืองใจตรงนี้แล้วก็เลย ใส่ package piledriver ใส่ใส่แซมมี่เซนเลยซึ่ง นี่น่าจะเป็นการปูเนื้อเรื่องไปยัง ศึกระหว่าง เค โอ ปะทะแซมมี่เซนรอบที่ล้านนะครับ ต้องบอกแบบนี้รอบที่ล้านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าเนี่ยแหละใส่ไปแล้วแพ็กเกจ piledriver เรียบร้อยเป็นอันจบรายการ จบศึก Raw ก็ รอดูกันไปนะครับสำหรับคนที่ติดตามชมนะครับพี่ยีทเราจะเลือกใครนะฮะแล้วก็ เค โอ แซมมี่เซนศึกใหม่จะเป็นยังไง รวมไปถึงความบาดหมางระหว่างเซธโรลลิน ซี เอ็ม พัง และโรมันเรนเชื่อว่ายังมีต่อ แล้วก็ต้องดูว่าเจ๊หลอดเนี่ยนะชาลอตจะเลือกใครนะครับ ต้องดูกัน แต่ว่าตามข่าวก็ ไม่พ้น ทิฟฟี่ถ้าตามข่าวนะ เพราะเขาอยากให้สองคนนี้เจอกันบรอนเจอกับบรอนนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกัน นี่คือสรุป ศึก Raw แบบย่อๆ โดย หก หนึ่ง เก้า by ปอนะครับ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนชื่อบ้าง ขอบคุณที่ติดตามชมกันไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ